สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตกำแพงฮ้านสีเขียวให้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะ ว่าไปฮอดไสแล้วว่าใกล้สิแล้วหรือบ่ ใกล้สิแล้วหรือยัง ซึ่งมื้อนี้ก็สภาพอากาศก็ดีบ่ค่อยมีแดด มีแต่ลมกับเมฆพี่น้องพู้น ส่วนฮ้านก็ช่างกำลังลุยเฮ็ดต่อเนื่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ช่างบ่ได้หยุดเนาะ มื้อนี้ช่างเพิ่นก็มาปกติแต่เก่า มื้อนี้ต้องหยุดเนาะ เพราะว่าเป็นวันนั้นพระแต่ว่าบ่ได้หยุด มื้อนี้เพิ่นก็เทฐานมันแล้ว กำลังเริ่มเทฐาน คันสิแล้วก็แล้วแต่เทฐานมื้อนี้ อยู่บ้านเราก็อาชีพหลักๆของคนลาวพี่น้องก็คือก่อสร้างนี่แหละ คันบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย คันบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะ อาชีพหลักๆของคนลาวก็คือยามแล้งนี่สิเป็นก่อสร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นอันดับหนึ่งเลย คันบ่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ บ่ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ ก็สินี่แหละพี่น้องอาชีพหลักเลย คันผู้ใดเป็นช่างเลย อยู่ ประเทศลาวนี่อยู่ได้ คันผู้บ่เป็นช่างแล้วก็ อยู่ยากพี่น้องเอ้ยคันอยากหาเฮ็ดงานน่ะ มันบ่ค่อยมีแนวอื่นหลาย มันสิมีแต่ส่วนมากเลยนี่ ก่อสร้าง แต่ก่อสร้างก็ คุมื้อนี้ มีทางเลือกอีกเดะก่อสร้างก็ดาย คนลาวก็ มันมีอั่น เวียดเนาะเขาเจ้าเข้ามา เฮ็ดก่อสร้างคือกัน ฝีมือผัด บ่ธรรมดาคือกันเขาเจ้าก็ดาย หลายคือกันเข้ามา เฮ็ดงานก่อสร้างนี่มาแย่งกันเลย เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่กับฝีมือเนาะ ว่าไผสิดีไผสิเฮ็ดงาม คนจ้างก็แล้วแต่อยากจ้างเลยอยากจ้างคนลาวก็ได้ คนเวียดก็ได้แต่ ไทเฮานี่บ่ทันได้เคยจ้างเวียดจักเทื่อมีแต่จ้างคนลาวเนาะ จ้างแต่คนบ้านเดียวกัน สนับสนุนคนประเทศเดียวกันพี่น้อง แต่มื้อแต่อั่น สองสามมื้อที่แล้วก็ตอนยังบ่มีไผมาเฮ็ดนี่ คนเวียดเข้ามาขี่รถมาถามรถจักรเข้ามาถาม เห็นกองหินกับกองทราย สิเฮ็ดหยัง เขามาถาม เขาก็เว้าภาษาลาวนี่แหละ เขยหล่าก็ว่าสิเฮ็ดกำแพง มีคน มีอั่นคนสิเฮ็ดแล้วบ่มีแล้ว คันบ่มีแล้วบอกเด้อบอกว่ามีแล้วแต่ว่าคันบ่มีแล้วบอกเด้อเอาเบอร์ไว้ให้เขยหล่าอีก ให้เขยหล่าโทรเข้าอีกโอ้ย ตื้อขนาดเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราก็บ่ได้เอาเนาะเพราะว่า เรารับคนแล้ว คนนั้น บ้านเราเองเนาะ อันนี้สิเป็นอาชีพอันดับหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย คันบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ ก็คือก่อสร้างเนาะ คันเรื่องปลูกพริกปลูกอันนั้นอันนี้ยามแล้งนี่ส่วนหลายสิเป็นปลูกกินในครัวเรือนเนาะ สิส่วนมาก และกับค้าขายค้าขายนี่ก็ คันผู้บ่มีเงินก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า คันจ้างไปเป็นลูกจ้างเขาก็โอ้ค่าจ้างถูก เดือนละประมาณจักเดือนละ ล้าน เดือนละสองล้าน สูงสุดสองล้านสามล้านสองล้านก็ สามพันเนาะสองล้านกีบก็สามพันบาท ก็อยู่ยากพี่น้องเอ้ย คันว่าเป็นเงินลาวมันก็คือแพงอยู่เดือนละสองล้าน แต่ว่าเป็นเงินบาทเพราะว่าสามพันบาท พอได้อยู่ได้กินเนาะ เฮ็ดแล้วก็ได้ พอมีเงินซื้อจับจ่ายใช้สอย อันนี้มันเห็นเงินไวเดะนี่ เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้เงินโลด คันไผบ่เป็นช่างนี่โอ้อยู่บ้านยากพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปทำงานอยู่กับไทยพู้นหลายหลายเนาะ ประเทศที่คนลาวไปทำงานหลายที่สุดก็นี่แหละ ประเทศไทย นอกจากหั้นก็ ประเทศนอกแต่เขยหล่าก็บ่รู้ประเทศนอกนี่เพราะว่าบ่เคยไป เคยไปทำงานแต่ประเทศไทย เกิดมาก็เห็นสองประเทศก็คือประเทศลาว กับประเทศไทย เว้าก็เว้าได้สองภาษา ภาษาลาวกับภาษาไทยได้น้อยหนึ่ง บ่ได้ใส่ฮอดแบบเลยเพิ่นเฮ็ด ขุดร่องเอาเลย มันก็ได้สี่ห้องเพิ่นเทนี่ ยังอีกสิบกว่าห้องเนาะ บางทีอาจสิบ่แล้วมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี